เมื่อฝรั่งพูดว่า Beats me อย่าแปลว่าทุบตีฉันหน่อยในสถานการณ์แบบนี้
What's going on with you and the keys?
Beats me.
It's like they're responding to you.
มันแปลว่าอะไรนะคะ เดี๋ยวเซฟจะเล่าบริบทให้ฟังนะคะ แล้วคุณลองเดาซิว่าน่าจะแปลว่าอะไร ลองคอมเมนต์กันมานะคะ เรื่องนี้นะคะ ชื่อเรื่องว่า The Bureau of Magical Things ก็เป็นตอนที่คาร่ากับพีเตอร์เนี่ยได้ออกไปตามล่าหากุญแจปริศนาค่ะ ที่อยู่ในรูปปั้นงูโบราณนั่นเองค่ะระหว่างที่กลับมาจากการตามล่าเนี่ยพีเตอร์ก็สังเกตบางอย่าง ก็เลยถามคาร่าไปว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างกุญแจโบราณกับเธอหรอ มันดูเหมือนกับว่ากุญแจนั้นแบบมันตอบสนองเธอบางอย่างเลยอะส่วนคาร่าเนี่ยพอได้ยินแบบนั้นก็บวกกับเพิ่งกลับมา คาร่าก็งงไปหมดเลย ก็เลยตอบไปว่า Beats me ลองเดาสิว่า Beats me เนี่ยน่าจะแปลว่าอะไรเฉลย Beats me แปลว่า ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ฉันเองก็งงเหมือนกันว่ามันเป็นแบบนั้นไปได้ยังไง Beats me เนี่ยค่ะ ใช้พูดในสถานการณ์ที่เราไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น หรือกับใครบางคนที่เราก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงมีพฤติกรรมหรือทำแบบนี้ ลองเอาไปใช้กันดูนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบกัน ลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันในภาษาอังกฤษจิตวิญญาณ Engtransform ในคลิปหน้าค่ะ